เราใช้พุทธะนี่แหละบูรณาการศาสตร์ เราพบว่าปฏิบัติพุทธะนี่แหละทำให้บูรณาการ การแก้ปัญหาหรือการพัฒนาสิ่งต่างๆได้ดีเยี่ยมที่สุดเลย พบไม่ใช่แต่ทฤษฎีนะอาจารย์มีสภาวะด้วย มีสภาวะด้วย มันจะบูรณาการได้เร็วได้ดีมากเลยอย่างมหัศจรรย์เลยอย่างคนอื่นเขาคิดไม่ออกเลยเอ๊ะเราคิดออกได้ไงนะแต่ก่อนเราก็คิดไม่ออกหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะว่าแต่คนอื่นเลยแต่ก่อนเราคิดให้ตายเราก็คิดไม่ออกแต่พอเรามีศีลเนี่ยเราคิดออก เราจะคิดออกนี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของศีล เราจะมีญาณปัญญารู้ความจริงตามความเป็นจริง แววไวอย่างอันนึงนะที่อาจารย์รู้ความจริงตามความเป็นจริงอันนึงนะ วันวันเมื่อวานนี้ยังคุยกับพี่น้องเราอยู่เลยนะพี่น้องเรามาเล่าให้ฟังว่าไปกินอาหารตอนเย็น นะ อาจารย์ก็เลยว่าเล่าให้ก็เลยว่าเนี่ยถ้าเราไปกินด้วยกิเลสนะ ไปกินอาหารตอนเย็นเนี่ยไปกินด้วยกิเลสเนี่ยนะมันจะสดชื่นขึ้นทันทีเลยนะแต่ไม่ไม่กี่นาทีหรอกนะ อีกสักพักความสดชื่นมันจะหมดไป ทีแรกก็คิดว่าไปกินแล้วมันจะสดชื่นแล้วมันจะรู้สึกว่าโอ้ยจะได้ทำงานได้เยอะจะได้สบายจะได้ทำงานได้เยอะพอไปกินปุ๊บมันจะสดชื่นขึ้นทันทีเลยนะถ้ากินด้วยกิเลสเนี่ยโอ้สดชื่นขึ้นเลยนะ ที่สดชื่นเนี่ยมันไม่ใช่สดชื่นเพราะอาหารหรอกนะ มันสดชื่นเพราะมันได้สมกิเลส มันดีใจมันได้สมกิเลสสดชื่นขึ้นเลยนะ เออมันพลังยินดีอ่ะ พลังที่มันได้สมใจมันอยากมันทุกข์ใช่ไหมมันได้สมอยากมันลดทุกข์ลงมันดีใจอู้ สดชื่นขึ้นไป นะมันทุกข์ลดลงดีใจแวบหนึ่ง แต่พลังของกิเลสเนี่ย มัน มันยั่งยืนไหม มันไม่ยั่งยืนหรอกแม้มันจะสดชื่นเร็วแต่มันจะไม่ยั่งยืนหรอก มันจะหมดเร็ว มันสดชื่นเร็วแต่มันก็จะหมดเร็ว พี่น้องเราก็บอกไม่เกินสิบห้านาทีครับว่างั้นนะเหมือนเดิม แย่กว่าเดิมอีกนะกะว่าจะสดชื่นสดชื่นเนี่ยนะกะว่าจะไปทำการงานได้ดีเนี่ยนะมันสดชื่นแค่ตอนกินกับหลังจากนั้นไปนิดนึงเท่านั้นแหละจากนั้นมันจะหมดสภาพเลยทีนี้นะหมดสภาพเลยเคยเป็นไหมเคยเป็นไหม รู้จักไหม เออนะเคยถูกกิเลสหลอกไหมเอออย่างนั้นแหละมันหลอกอย่างนั้นแหละ เป็นไงเนียนไหมเนียนเชียว แล้วจากนั้นหมดสภาพ นี่แหละฤทธิ์ของกิเลสมีแค่นี้แหละ ฤทธิ์ของกิเลสเวลาได้สมใจสั้นๆแค่นั้นแหละ มันไม่กี่นาทีหรอกบวกลบสิบนาทีบวกลบ อยู่ไปอย่างมากสิบนาทีบวกลบ หายเลย เออเราเพลียเพลียล้าล้ามันหลอกเราว่าเราเพลียเราล้าแท้จริงมันอยากกิน มันอยากกินอยากเสพรส นะพอไปกินมันสดชื่นขึ้นแล้วก็แป๊บเดียวหมดสภาพจากนั้นไม่สบายด้วยนะไม่ใช่ว่ามันหมดฤทธิ์ธรรมดานะ เออมันสดชื่นเหมือนมีเรี่ยวมีแรงเลยเนาะแต่จากนั้นไปเป็นไงมันแย่กว่าเดิมอีก มันแย่กว่าเดิมอีกนะหมดสภาพแล้วก็แย่กว่าเดิมอีกเลย เออลมเอิกอากเลยเหรอ <laughs> ลมเอิกอากเลยหรือไม่ก็ เพลียล้าง่วงเออไม่สบายนู่นนี่เลยมันมัน มันไม่มีฤทธิ์นะร่างกายหมดฤทธิ์เลยนะ เหมือนที่ ในสมัยพุทธกาลที่ท่านเล่าว่าอะไรนะพอไปเสพกิเลสแล้วจะเหาะได้นี่เหาะไม่ได้เลยนะหมดฤทธิ์เลยนะคล้ายๆอย่างนั้นนะหมดฤทธิ์เลยแหละนะหมดสภาพเลย <laughs> เอออย่างนั้นน่ะ มันหมดฤทธิ์จริงๆนะหมดสภาพอ่ะร่างกายแย่ไปกว่าเดิมอีกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วนะทีนี้นอนนอนก็ไม่ค่อยหลับนะหลับก็ไม่สนิทนะตื่นมาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหนักเนื้อหนักตัวแล้วนะลุกก็ไม่ค่อยจะได้นะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> เคยเป็นไหมเคยเป็นไหมเออเคยได้เหรอเออ เออเรารู้ไหมเหตุเกิดจากอะไร จากกิเลส เสพกิเลสนั่นแหละนะไอ้วัตถุนี่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะกิเลสนี่แหละมันโหดที่สุดเลยนะกิเลสนี่แหละโหดที่สุดเลย นะกิเลส มันก็หลอกเราหลอกได้หลายทีไหมหรือหลอกได้ทีเดียวโอ้หลายทีเลยเหรอโอ้ยทำไมให้มันหลอกตั้งหลายทีอ่ะ เออมันมั่ว <laughs> มันมั่วมันไม่มีศีล ไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ได้ฟังสัจธรรมไม่ได้ปฏิบัติศีลที่ถูกตรง เลยไม่ได้สังเกตได้ดี เลยสังเกตได้ไม่ดีเท่าไหร่มันเป็นอย่างนั้นน่ะสังเกตได้ไม่ดี แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะมันมีฤทธิ์แค่นั้นน่ะ นี่แหละที่คนเขา คนเขารักษาโรคหายเร็วก็เพราะอย่างนี้แหละ เวลาเขาเขาเรียกว่าอุปทานน่ะ เวลาเขาได้เสพอะไรที่ถูกใจเขาเสพอาหารเสพอะไรก็ตามที่ถูกใจเขานะ เขาจะหายโรคฉับพลันเลยนะฟับเลยนะ ดีขึ้นฉับพลันเลยนะอีกสักพักเป็นอีก อีกสักพักเป็นอีก หรือ ได้หมอที่ถูกใจ ได้หมอได้วิธีที่ถูกใจ มั่นใจถูกใจเขาจะมีความดีใจยินดีอ่ะนี่พลังยินดีพลังดีใจเนี่ยมันมีฤทธิ์มากนะเขาจะยินดีเขาจะดีใจเขาจะไม่กังวลอะไรเลยมั่นใจมากตัดความกังวลออกไปพอตัดความกังวลออกไปเป็นไงชีวิตจากทุกข์ๆมันหายทุกข์อ่ะจากทุกข์ๆเนี่ยมันหายทุกข์อ่ะตัดกังวลทุกๆกังวลใช่ไหมมันหายทุกข์อ่ะความกังวลหายดีใจโอ้ยมั่นใจดีใจเป็นไง พอหายกังวลมั่นใจดีใจโรคหายทันทีเลย โรคหายทันทีเลยได้หมอ ได้วิธีที่ตัวเองมั่นใจ นะที่ตัวเองมั่นใจนะหายกังวลทันที ยินดีทันทีเลย ดีใจสบายใจโอ้นะหายโรคทันทีเลย อีกสักพักเป็นไงเป็นอีก เพราะอะไร เพราะว่ามันมีฤทธิ์อยู่แค่นั้นนะ หมายความว่า ฤทธิ์ของอุปทาน ฤทธิ์ของการได้สมใจอยาก ฤทธิ์ของการหายกังวลชั่วคราว ฤทธิ์ของการฤทธิ์ของกิเลสสรุปแล้ว ฤทธิ์ของอุปาทาน ที่ได้ดังใจหมายน่ะมันลดทุกข์ชั่วคราวแล้วดีใจแวบหนึ่งน่ะมันอยู่นานไหม มันอยู่ไม่นาน แต่ฤทธิ์ของความยินดีนี่แหละฤทธิ์ของความยินดีนี่มีฤทธิ์เยอะไหม มีฤทธิ์เยอะมากแต่ความยินดีในกิเลสเนี่ยอยู่นานไหมไม่นานมันมีฤทธิ์เยอะมากแต่มันไม่นานมันแวบเดียวมันหมดแวบเดียวมันหมดแวบเดียวมันหมด มันก็กลับไปสู่สภาพเดิมอีกอ่ะ หมดความยินดีไป หมดความสุขลวงนั้น สุขเวทนานั้น ความดีใจความยินดีนั้นมันหมดไป เพราะมันสลายไปอย่างรวดเร็ว มันหมดไปเร็วจริงๆนะแป๊บเดียวมันหมดไปเลย พอมันหมดไปเป็นไงมันไม่ยินดีแล้วมันก็เหลือแต่ความกลัวกังวลหวั่นไหวแหละใช่ไหมทีเนี้ย หมดไปแล้วก็เหลือแต่ความกลัวกังวลหวั่นไหวเป็นไง วิบากร้ายก็เข้าแทรกแล้ว เพราะฉะนั้นฤทธิ์ในการหายโรคก็หมดไปเลย หมดไปทันทีเลย แล้วก็กลับมาเป็นโรคอีก ได้กินของแสลงที่ถูกใจเป็นไงสดชื่นแป๊บหนึ่งอู้มันจะหายโรคกันนะใช่ไหมอู้ยชอบเนี่ยโอ้ยหายโรคเลยใช่เลยอีกสักพักเป็นไงเป็นอีก นี่คือสัจจะอย่างเงี้ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย ในโลก คนก็หลงอยู่เท่านี้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ความยินดีแบบพุทธะอยู่ยาวนานไหม ยาวนาน พุทธานี่โอ้โหยินดีในการไม่อยากได้ดังใจหมาย ยินดีในการหมดความอยากได้ดังใจหมายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไม่ได้ก็ยินดีได้ไม่ได้ก็ยินดีได้ไม่ได้ก็ยินดีได้โอ้โห ยาวนานไหม ยาวนานเลยสามารถยินดีได้ตลอดเวลาเลยอภิปโมทยังจิตตัง ยินดีเบาๆก็ได้ยินดีแรงๆเป็นสุขก็ได้ยินดีแรงๆเป็นปีติก็ได้ ยินดีแรงๆเป็นวิตกวิจารแบบโอ้โหคิดเรื่องนั้นยินดีไปด้วยโอ้โหคิดเรื่องนั้นยุ่งๆวุ่นๆไปด้วยก็ได้ ยินดีได้หมดฌานสี่ ได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่สามารถใช้ความยินดีตลอดเวลาได้ เพราะฉะนั้นจึงมีพลังแบบเสพกิเลสนั่นแหละแต่ ยั่งยืนกว่า มีพลังมากมายมหาศาลแบบ แบบได้เสพสมใจกิเลสนั่นแหละ แบบเดียวกันนั่นแหละ หมายความว่าพลังมีฤทธิ์คล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันตรงไหน ตรงที่ว่ากิเลสออกฤทธิ์สั้นๆมีปิติมียินดีแค่สั้นๆหมดไปที่พระเจ้าบอกสุขน้อย ที่เหลือมีแต่ทุกข์มาก แต่ของพุทธะเป็นไงโอ้โหยินดีได้ยาวนาน ยินดีได้ยาวนาน จะยินดีมากยินดีกลางยินดีน้อยก็เลือกได้ แล้วสามารถยินดีได้ตลอดเวลา เบิกบานแจ่มใสได้ตลอดเวลายินดีได้ อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสยินดีพอใจได้ตลอดเวลา นะ แล้วไม่มีโทษมีภัยใดๆเลย ไม่มีโทษไม่มีภัยใดๆเลยสามารถยินดีได้ตลอดเวลาจึงมีพลังตลอดเวลาพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าวิมุตติเป็นกำลังวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ชีวิตไม่ทุกข์ก็มีความยินดี มา